There was a war. And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because I'm
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Godzilla ปะทะคองนะครับ ก็เป็นของค่ายบันได Monster Series นะครับนะอันนี้เป็นของ 2010 เอ้ย2021 นะครับ อันนี้ 2019 นะครับโอเคอันนี้ผมนำมาทำใหม่นะครับ เพราะว่าผมเคยทำอันเก่าแล้วมันไม่ดีพอนะครับ อันนี้ก็จะมาทำใหม่นะครับ เพราะว่าอยากทำพร้อมกับคองไปด้วยเลยในตัวนะครับ เพราะว่าหนังมันเพิ่งฉายเมื่อวานนี้เองนะครับ โอเคมาเริ่มจาก Godzilla ได้เลย detail รายละเอียดของมันก็จะถือว่าละเอียดอยู่นะครับ นี่ตรงนี้เกล็ดจะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับเรียงขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ อีกฝั่งก็เป็นเหมือนกันนะครับนะนี่ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ส่วนตรงหางก็จะเป็นแบบเรียงกันมาก็เป็นเกล็ดนะครับแล้วก็เป็นเกล็ดสีดำเรียงจนเป็นสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าตอนปล่อย Atomic Breath นะครับแล้วก็แขนก็ขยับได้นะครับนะเป็นยางๆนะครับแขนก็ขยับได้ทั้งสองข้างแล้วก็ขาก็ทั้งสองข้างนะครับไม่แนะนำให้หนูๆเอาไปเล่นกับน้ำนะครับไม่งั้นขาจะฝืดแบบนี้นะครับนะนี่หางก็จะยาวหน่อยนะครับก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวไปทิ่มตาน้องนะครับนะแล้วก็ส่วนตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบหน้าอกก็จะแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับนะแบบมีกล้ามนะครับท่านผู้ชมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบชั้นๆนะครับเรียงลงมาเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นชั้นๆเหมือนกันนะครับนะนี้ชั้นๆเรียงลงมาเลยนะครับไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกรอยย่นแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดเรียงลงมาครับเป็นชั้นๆนะครับนี่ก็เป็นหน้าอกเหลี่ยมๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหงือกนะครับเหงือกของ Godzilla นะครับไว้หายใจในน้ำแล้วก็นี่เป็นมือนะครับมือมันก็จะมีกรงเล็บนะครับขาก็มีกรงเล็บเช่นกันหลังก็ถือว่าเท่เลยนะครับนะเป็น Atomic Blaze แล้วก็ตรงนี้มันแบบเหมือนค่อยๆปล่อยพลังขึ้นไปสู่หัวนะครับนะโอเคผมรีวิว Godzilla ให้ท่านผู้ชมดูเสร็จแล้วนะครับตัวต่อไปคองนะครับ โอเค ผมจะมารีวิวคองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับนะ ตัวใหม่สดๆร้อนๆเท่ๆหล่อประจำ อาณาจักรลิงนะครับนะ ไม่รู้จะเรียกถูกหรือเปล่านะ เรียกคองนั่นแหละคิงคองอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ มาจากหัวเอ้ย มาจากเกาะหัวกะโหลกนะครับนะ ก็จะเห็นภาพนะครับ ก็เอ้ย เป็นคิงคองยืนเก๊กเท่นะครับนะ คิดว่าหล่อมาก คิดว่าเฟี้ยวเหรอ นั่นแหละครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปคองกำลังจะต่อยก็อดซิลล่านะครับ แต่ว่าไม่มีก็อดซิลล่านะครับนะ คือตรงหน้าอกก็จะเป็นแผลที่สู้กับสกอร์คาวเลอร์นะครับ ในหนังปี 2017 นะครับนะ เป็นภาคเก่านะครับ ไม่ใช่ภาคเก่านะ ภาคใหม่นั่นแหละแต่ว่าคือในปีนั้นมันเก่ามากเลยนะครับ แล้วก็ ด้านปากมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านปากมันก็จะแบบ ลื่นๆหน่อยนะครับ เป็นลิ้นนะครับ ลิ้นนะ ไม่ได้ใส่เรซินนะครับนะ ก็แบบดูแบบ ฟันแบบกำลังแยกเขี้ยวนะกำลังแบบ ทุบหน้าอกนะครับ แล้วก็แบบขู่ก็อดซิลล่านะครับ แบบนั้น โอเค ผมจะมาแกะ การ์ดให้ดูกันนะครับ นี่เลยทำพิธีแกะเลยนะครับ นี่ แกะแล้ว นี่ไงผมแกะแล้ว แล้วก็ดึงอันนี้คาหักคาไว้ เฮ้ย ดึงไม่ได้ว่ะ งั้นก็ จับมุดเข้าไปนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ตัวนี้สามารถ หมุนด้านหลัง 360 ได้นะครับ ตัวนี้คองนะครับ เก็บเอากรรไกรออกไปก่อน อันตรายนะครับ น้องๆ ถ้าจะตัดออกนะครับ ต้องมีผู้ปกครองอยู่นะครับ นะ หนูๆต้องระวังกรรไกรนะครับ ไปแทง มือเลือดไหลทะลุไปแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยอ่ะ อันตรายนะแบบนี้ ทะลุเลือดออกไม่ได้นะครับนะ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ หนูๆน้องๆ จำของพี่ไว้ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในนี้นะครับ นี่สักครู่ครับตรงนี้ เก็บตรงนี้ก่อน คือผมเก็บสะสมพวกใบพวกนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมค่อยหาถุงยาใส่แบบนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่ถุงยาหรอก คือมันให้มา มันแถมให้มากับก็อดซิลล่านะครับ แต่ผมจะมาใส่คองด้วย คองโก แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ โอ้โห เท่มาก ผมชอบ แล้วก็เก็บใส่นี้ นี่ เป็นที่ระลึกนะครับนะ ส่วนสูงก็ถ้าเทียบกับ Pacific Rim ของผมแล้วก็ คองสูงกว่านะครับ ตรงหน้าอกก็เป็น รอยของ Skull Crawler แล้วก็หน้าอกก็เป็นเหลี่ยมๆนะครับ เป็นซิกแพค ของกอริลลาเอ้ยคิงคองนะครับนะ คองโกนะครับ ด้านหลังก็เป็น เป็นแบบ เขาเรียกกล้ามเนื้อนั่นแหละ กล้ามเนื้อมัดๆเลยนะครับนะ บึ้มๆเลย ตัวใหญ่ๆ แบบเด็กๆเด็กๆชอบ น่าจะชอบนะครับ ตัวใหญ่แบบนี้ จับถนัดแบบนี้ มาจับสู้กันในโรงหนังเลยนะครับนะ แบบซื้อไปในโรงหนังแล้วก็แบบสู้กันแบบนี้เลยนะ ก็น่าสนใจดีนะครับนะ ถ้าน้องๆหนูๆสนใจก็ไปหาตาม Shopee นะครับนะ พี่ทำลิงก์ไม่เป็นนะครับ ก็ลองพิมพ์ไปว่าคองบันไดนะครับ คิงคองบันไดอ่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละ แต่ถ้าของหมดพี่ไม่รู้ด้วยนะ โอเค ด้านข้างก็เป็นแบบ เป็นขนนะครับ เป็นคิงคอง ก็จะเป็นมีขนเยอะๆนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นก้นนะครับ บั้นท้ายนะครับนะ ก็จะเป็นขนเหมือนกันนะครับ ขนหนาเลย แล้วก็เดินลงมาถึงเท้านะครับ เป็นเท้าลิงนะครับนะ เท้าก็เหมือนคนนั่นแหละ มี5นิ้วอ่ะ ถ้าผมทำเป็น ถ้าท่านผู้ชมไปทำเป็นไดโอรามาแบบ มันเป็นฐานนะครับ แบบก็อดซิลล่ากำลังสู้คอง โอ้โห นี่แบบเท่จัดเลยครับนะ อันนี้คองก็ผมบอกไว้ก่อนนะ ว่าผมดู trailer นะครับ คองใช้ภาษาพูดกับเกียร์นะครับนะ ใช้ภาษาแบบภาษามือนะครับนะ ไม่ใช่ภาษาพูด หัวนมก็เล็กอยู่นะครับนะ ไม่ได้ใหญ่มาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนนะครับ แล้วก็ ไม่มี ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าคองไม่มีอวัยวะเพศนะครับ เพราะผมดูแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมครับ น้องๆหนูๆนะ ก็แบบเขาปิดให้ไม่ให้เห็นนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นทำของเล่นขายไม่ได้แน่ แล้วมันติดเรทนะครับนะ ก็ต้องแบบเอาขนปิด อวัยวะเพศไว้นะครับ นะคิงคองมันน่าจะมีนั่นแหละ น่าจะมี นั่นแหละ คือ มันต้องมีนั่นแหละ เพราะมันเป็นสัตว์นะ ไม่งั้นจะสืบพันธุ์ไงอะ มันมีอยู่ตัวเดียวนี่หว่า สืบพันธุ์ตัวอะไร แล้วก็ด้านหลังก็เป็น เป็นกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เป็นขนเรียงขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดตรงหน้าคองนะครับ ก็จะเป็นแบบ อ้าปากเลยนะครับ แล้วก็ดวงตาก็จะเป็นออกสีส้มๆนะครับนะ ส้มๆน้ำตาลนะครับ ออกขาวๆนะครับนะ คือตอนที่ผมดูคองปะทะ เอ้ย คองสกอล คองสกาย คองสกาย Island นะครับนะก็คือผมงงนะครับว่าตกลงคองมันอยู่ประเทศอะไรกันแน่นะครับนะคือตอนนั้นผมเห็นในเรื่องนะครับมันก็ผ่านกรุงเทพนะครับผมก็คิดว่าคองอยู่กรุงเทพเอ๊ะคองอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าแค่ไม่ได้ อยู่ในแผนที่นะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าคองอยู่ในไหนนะครับนะก็ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะว่าคองอยู่ประเทศอะไรนะครับ ส่วนแขนก็ถือว่ายาวอยู่นะครับคองในภาคนี้จะมีความฉลาดสร้างอาวุธได้นะครับแล้วก็ ว่องไวกว่าก็อดซิลล่าเยอะเลย แต่ว่าคืออันนี้มันไม่มี X มาให้นะครับเพราะว่ามือมันกำนะครับนะไม่สามารถทำได้ แล้วก็ เป็นขนเรียงขึ้นไปจนถึงคอนะครับ แล้วก็คองก็มีหนวดนะครับไม่ใช่หนวดดิเครานะครับนะ เคราลิงเลยนะครับอันนี้สามารถดึงออกได้ไหม ได้แต่ผมไม่ดึงดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องลิงยักษ์นะครับ โอเค ส่วนเท้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ 2012อะไรวะแล้วก็เขียนว่าบันไดนะครับ Made in China แล้วก็ อันนี้ เป็น2020 Legendary นะครับ ตรงโชโฮด้วยนะครับนะ ก็ผมบอกไว้ก่อนนะว่าตัว King Kong อันนี้ผมรีวิวเป็นคนแรกๆของประเทศไทยเลยนะครับนะแล้วก็ Godzilla อันนี้น่าจะมีคนรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าเป็นของปลอมหรือไม่ก็ของแท้น่าจะมีอยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นกำลังใจให้กดไลค์นะครับถ้าชอบมากก็แบบชอบจริงๆก็กดแชร์นะครับหรือ แต่ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเข้ามาดูนานแล้วแล้วเลิกติดตามก็ เลิกติดตามผมกลับด้วยนะครับนะต้อง ขอบคุณนะครับนะสำหรับคนที่ดูผมมานานนะครับนะตั้งแต่ปี 2018 เลย ผมต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งมานานเป็นเดือนๆนะครับเพราะว่าผมติดสอบแล้วก็ติดเรียนพิเศษกับสอบ final นะครับนะแล้วก็เคลียร์การบ้านนี่แบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับนะโอเคแต่ว่าตอนนี้ปิดเทอมแล้วผมก็สามารถมา รีวิวของเล่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
We need Kong. The world needs him. To stop what's coming. Through the entrance in Antarctica, we could help him find a new home.
The myths are real. There was a war.
And they're the last one standing.
Who bows to who?
Kong bows to no one.
It's so massive.